เอ้ยดูดิไอ้นี่มันเต้นลูกเสา
ดูปากมันดูปากมัน
จริงเหรอ
ดูปากมัน เห็นเงือกเลยเอ้ยมันมือมันจับอะไรอะ
อ้าวไม่
เอ้ยเอ้ยดูนี่ดิดูนี่ดิ G-Man ทำอะไรกับทีมฟอร์เคส
ขอบชู
G-Man เออเลอ
น่าเสียดายเออเออ
อะไรเนี่ยเฮ้ย Oh my god Oh my god Oh
ไม่ไม่
Oh my god Oh my god
โอ้สุดยอด
ทำไมมันทำไมมันมันมันไม่มีเอ้ามันมันเรียบอะทำไมมันเรียบเลยมันมันไม่ยืดออกมา
ไม่มีดุล
เรียบไม่มีดุล เออว่าง่ายๆ
โอ๊ย
โอ้
ทำไมบูมเมอร์มันพ่นอันเนี้ย
เต็มหน้าเลยเอ้ยเสกได้ไหมเนี่ยขอให้เสกได้ขอให้เสกได้ขอให้เสกได้ ขอให้เสกได้ มาดูนี่ กำ
ทำไมมันเถื่อนเหรอ
เสกดูหน่อย
เสกไม่ได้เหรอ
กำไป
โอ้แค่นี้ก็คงรู้แล้วล่ะ
ไหนไหนไหน อ๋ออีกตัวหนึ่งอยู่ข้างบน
ไอ้ผู้หญิงอะน่ารักมากเลย เฮ้ยอันนี้เถื่อนเวอร์อันนี้เถื่อนเวอร์เฮ้ย
เถื่อนเวอร์จะเสกได้หรอกไหน
เถื่อนจริงๆ
ไหน ไหนล่ะ
เสกได้ไหมเนี่ยขอให้เสกได้เถื่อนจริงๆเถื่อนสุดๆเสกไม่ได้อะเฮ้ยว่าเถื่อนอะ
อาเสกให้ดูหน่อย เสกให้ดูหน่อยอะไร No
โอ้โห
เซ็ง
เฮ้ยมาแล้วเฮ้ย เออ
เอ้า ทำไมอยู่คนเดียวอ่ะ
ดูตัวมันดิดูขามันดิ
เฮ้ยทำไมอยู่เอ้า โอ้ย
เฮ้ยอันนี้อยากให้เสกได้นะเฮ้ยเถื่อนมากมาก
ไหน
โอ้ทำไมคนไม่ออกออกแต่เก้าอี้
โอ้ กำเบอร์เอ้ยเสกได้ปะวะเสกได้ปะวะไอ้นี่ไอ้นี่ไอ้นี่ ได้ไหมได้ไหมได้ไหม ได้หรือไม่เฮ้ย แค่อยู่ใกล้อีกนิด เอาเอาเข้าเอามาเข้ามาอยู่ใกล้ดิ
โอ้อยากให้เสกอันนี้ได้เถื่อนสุดๆเลย
เอ้ยขอต่อเติมให้มันก่อนขอเติมต่อเติมให้มัน ไอ้ไฟ ตดตดตด
โอ้เสกไม่ได้อันเนี้ยอย่างเซ็กซี่เลย
อะไรเนี่ย มีเตียงเขาก็รู้แล้วมันคืออะไร
เนี่ยเนี่ยไอตัวผู้หญิงอ่ะมันต้องไปลง add-on เสริมถ้ามีตัวผู้หญิงนี่
อ้าวแล้วอ้าวต้องต้อง add-on เนี่ยเหรอ
ก็มันเป็นตัวผู้หญิงแบบไม่ใช่ในเกมอะมัน
เฮ้ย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  โอ
เฮ้ยโอ้โห
้ โอ้โห โอ้ my god เติมเติมให้มันต่อต่อเติมให้มันเฮ้ย
นั่งในเก้าอี้ได้ไหม เฮ้ยนั่งได้ ขอเปลี่ยนตัวเป็นผู้หญิงก่อน
เอ้ยขอนั่งบ้าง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 
เฮ้ยเดี๋ยวขอเปลี่ยนตัวเป็นผู้ชายแป๊บ
นี่เขาเป็นตัวประหลาดอยู่แล้ว อ่ะเสกใหม่ดิเสกใหม่ดิ
ฆ่าตัวตายก่อน
เอา
อือ
เดี๋ยวรีบลงมานะ
เฮ้ย
อะไรวะเนี่ย รีบลงมาเลย
โลกที่สองฉันมาแล้ว
เดี๋ยวเดี๋ยวขอนั่งด้วยเอาเสกมาสองที่ดิ ขอสองที่สองสองที่เออ โอ้
เฮ้ย ถ่ายรูปไปหน่อย
ถ่ายรูปโอ้โหถ่ายเป็นหนึ่งกด เอฟ ห้า แชะ แชะ
แอะ
แชะกด
โอ้ยออกนี่ก็เถื่อนเกินอ่ะโอ้
แชะ เอาเอาเอามา
เถื่อนมาก
เดี๋ยวจะเอารูปลงเฟซ เอารูปนั้นลงเฟซเออเอามาถ้าเกิดได้นะโอเคโอเคขอนั่งก่อนขอนั่ง
จริงเหรอ
เอ้ยเดี๋ยวเอ้ยเดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวถ่ายให้เดี๋ยวเป็นตากล้องเอง
เอาขอดู
แชะอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งอย่าเพิ่งลุก แชะ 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 แชะโอ้แชะแชะโอเคพอแล้วพอแล้วอะไร
ถ่ายรูปตอนออกมาอ๋อ
เออ อีแชะ
ขอบคุณมากนะจ๊ะน้องสาว
เสียตังค์ด้วย โอเค เฮ้ยเอากำเพอยิง
ถ้าเสกตัวนี้ได้นี่สุดๆโอ้ error น่าเสียดาย
ไก่รับพอ
เออบางอันมันก็ติดเก้าอี้ให้เราไปนั่งนะ
เออ โอเค มาดูนี่มาดูนี่ก่อนมาดูนี่มาดูนี่มาดู ต้องปอน มาดูนี่มาดูนี่ก่อนมาดูนี่ก่อนนี่นี่นี่
ฮะ เอ้ยอย่ายิงอย่ายิง
ดูนี่มาดู
อะไร เออ
อ้าทำไมมันต้อง
ไอ้แก่เอ้ย
ไอ้แก อายุปานนี้แล้วเนี่ยโอ้โหอ้าวรีมูสังงั้น อายุปานนี้แล้วเอ้ยใส่ได้ปะเนี่ย เฮ้ย เฮ้ยอะไรเนี่ยเฮ้ยงานประติมากรรม ดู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 ไอตัวผู้หญิงดูตัวผู้หญิง
ไหน
ดูผู้หญิงเสื้อขาวดิ
เอ้ย
โอ้หน้ายิ้มด้วยโอ้
<laughs> โอกาส
โอ้ได้โอกาสได้โอกาสได้โอกาส หาหาเทียนเทียนกัน
โอกาสที่เอา
หาเทียนเทียน โถเทียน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  เทียนเทียน
ขอเถื่อนๆหน่อยเออ
เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god เฮ้ย ไป
เฮ้ยมันมีอะไรด้วยดูดิ
ไหนไหนไหน
ดูดิย้อนหลังอะลองชี้ไปดิ
ด้านหลัง อ่ะอ่ะอ่ะ อ่ะ อ่ะอ่ะอ่ะ
อ้าว ตัวมันเบี้ยวแล้วเฮ้ยถ่ายรูปได้เลยอะดูดิ
ไปดู ไหนไหนไหนเราด้วยเราด้วยไหนไหนไหน เฮ้ยโอ้โห
มีดาวมาติด
หาหากล้องก่อนกล้องอยู่ไหนกล้องอยู่ไหน
อย่ามาติดออกไปก่อนออกไปก่อนออกไปก่อน
หลบหลบหลบไปหลบไป แชะ
หลบไป
แชะ แชะ
เฮ้ยหลบไป
แชะเอ้ยจะจะถ่ายจะถ่ายรูปคู่เปล่าถ่ายถ่ายรูปคู่กับรูปเนี้ย เอ้า
ดูอะถ่าย แย่
เอ้ยขอเอ้า เอาไปซะแล้ว
เถื่อนเถื่อน
อะไรวะ มันคือเฮ้ย เฮ้ย
ไอ้ดุน
ลองลองดูลองดูหน้าผู้หญิงก่อนเถอะ
ทำไมอ่ะ
ลองเสกมาใหม่ลองลองดูหน้าผู้หญิง ขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยขอถ่ายรูปหน่อยเอ้า no โอ้เขาจะออกนี้แชะ แชะเอาผู้หญิงยิ้มด้วยว่ะ แชะ แชะ
เฮ้ยดูตูดเลยดิตูดใหญ่อะ
ไหนไหนไหน
เฮ้ยโอ้โหอันนี้ถ้าเสกได้นี่เถื่อนสัตว์เลยอะ
จีได้ไหม
โอ้ยเสกดิโอ้
กำเบย
อันนี้เป็นเนื้อแหละเป็นเนื้อเลยอะ
มีแต่เนื้อไม่มีชุดเลย
อืม เฮ้ยคอมพิวเตอร์เฮ้ย เสกก็ได้เหอะ
แกลองถอยลองถอยหลังมาอีกนิดนึงแล้วจะเชิญรถเบเบด
อ่ะ
เฮ้ยรถเบเบดเดี๋ยวต้องสร้างความแรงให้มันก่อน
เขาจะเป็นหนุ่มฮอต
เฮ้อเฮ้อ
แมด
นี่ เบเบดเบเบดตู้
เฮ้ยกระเด็นเลย
เฮ้ยโอ้เป็นยักษ์เลยเนี่ยเฮ้ยเฮ้ยลองเดินลองเดินเข้ามาใกล้ดิโอ้โหเฮ้ย ตัวโคตรใหญ่เลยอะ ถอยหลังมานิดถอยเอ้ยถอยเอ้า โอ้ยักษ์บุกโลก ลงไปข้างล่างไปลง
แหวะ
อย่าเพิ่งลงไปข้างล่างกว่านี้ลงไปข้างล่างกว่านี้ อยู่ระดับนี้แล้วลงไปข้างล่างอะ กลายเป็นยักษ์แน่นอนไหน ลงถึงยัง ลงไปล่างเลยโอ้โหยักษ์ ตัวโคตรใหญ่อะ เดินเดินตรงมาดีเดินตรงมาดีเอา อย่าขึ้นบนลงไปข้างล่าง เออจะรู้ตัวยักษ์แค่ไหน <laughs> ตัวโคตรใหญ่อ่ะ อ่ะเดี๋ยวลงไปหา
เฮ้ย อยากตายเฮ้ย ไปดูศพดิ
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ my god โอ้ my god โอ้โหเฮ้ยเฮ้ย เฮ้ย
อย่ามา
เสกมาได้ไงวะ อ้าว
อย่ามาเถื่อนตอนนี้เลิกเขาทำรถก่อน
ขอบ้าง ยิงไม่ได้โนเฮ้ยเสกเสกมาเยอะๆหน่อยดิเสกไอ้ผู้หญิงนี่มาเยอะๆหน่อยดิ เสกมาเยอะๆหน่อยเสกมาเยอะๆ
ใจเย็น ใจเย็นใกล้ ใกล้เสร็จแล้ว
เสกมาเยอะๆเปลี่ยนคิว
แม่ง
เปลี่ยนคิว
ตูดโคตรโด่งเลย
เปลี่ยนคิวเออขอเออเอาเอาอันนี้อันนี้ อ้าอ้าปากด้วยสับประหลาดอ้าปากด้วย
เฮ้ยเดี๋ยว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 ตามเขามาในห้องนะเดี๋ยวมาในห้องตรงเนี้ยตรงเนี้ย
ไหนอะอยู่ไหนอะอยู่ตอนนี้อยู่ไหนอะ
ตรงลงเนี้ย ตรงเนี้ยตรงเนี้ยเออเดี๋ยวตามเขามาในนี้นะตอนแรกเดินเข้ามาก่อนพอเขาเข้ามาพอเห็นเขาทำอย่างนั้นอยู่อะโอ้ no โอเคเดินออกไปก่อนเดินออกไปเดินออกไปแล้วเข้ามาเข้ามาแล้วก็ตกใจอะ
No เดินออกไป Oh no!
เฮ้ยถ่ายรูปด้วยเฮ้ยโอ้โหมาถ่ายรัวเลย เฮ้ยเอาไปกิน เฮ้ย ไม่สนใจแล้วเอาต่อเฮ้ย แต่แม่โคตรดุเลยอ่ะคนคนสร้างเนี่ยมันสร้างคิดได้ไงเนี่ยเอ้ยคิดว่านี่คืออะไรอ่ะ
ไอ้เหี้ยแม่งโคตร แม่งโคตร คืออะไรเหรอ
เฮ้ยเดี๋ยวคิดว่านี่คืออะไรอ่ะ
เออก็
เนี่ยคืออะไรอ่ะ
ลูกบอลทั่วไป
ลองมาดูด้านนี้ดิมันคืออะไรอ่ะ
ก็ลูกบอลทั่วไป
แอปเปิล
โอเค
เอ้ย
อะไรมีอะไร มีอะไร อ้า
อายุมันเข้ากันได้ไหมเนี่ยไอ้แก่มีผู้หญิงคนเนี้ย
อันน่ะขอขอดูใหม่ขอขอดูใหม่ขอดูใหม่ ถ้าไม่อยากตาย
อุ้ย
ก็ เออ เฮ้ยแล้วมันทั้งเกมมันมีผู้หญิงอยู่คนเดียวเหรอ ถ้าเกมมึงมีผู้หญิงอยู่คนเดียว
เฮ้ยจากจาก เฮ้ยจากจากมันไม่มีเมาส์กลายเป็น มันไม่มีดุล
<laughs> มันไม่มีทุน
มันไม่มีดุล
มันไม่มีเมาส์
มันไม่มีดุล
มัน มันมี มันไม่มีเมาส์ มัน
มันไม่มีดุล
ไม่ มันไม่มีทุน
เขาขึ้นมาด้านบนแล้วมันเล่นหาอะไรเล่นดีกว่า
อะไรเหรอ เสกใหม่ดิทำไมกินทำไมเสกมาแวบเดียวแล้วก็ไปแล้วอ่ะดูนานๆหน่อยดิ โอ้ my god อายุมันเข้าไหมเออเอ้ยแต่นี่อายุเข้าไอ้ผู้หญิงมันยังแก่หน่อย
เฮ้ย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวติดบั๊กติดบั๊กเอ้ยเสกใหม่ดิอ่างน้ำน่ะ เออ ทั้งเกมมึงมีผู้หญิงอยู่คนเดียวใช่ไหม
เออ มีผู้หญิงอยู่สองคน
เอ้ยดูดูละดูเอ้ย ดูดูท่าตายดิโอ้โหโคตรสบายอ่ะ
ทำไม
ดูท่าตาย แชะถ่ายรูป
อันนี้เสกได้เนี่ยเถื่อนเลยหน้าไง error เซ็ง
เสียงเป็ด